สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม MAGIC AM I นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการอยู่บน store ญี่ปุ่นเนาะเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ตัวเกมจะมาในแนว Turn-Based จัดทีมตัวละครสาวๆ ไปต่อสู้นั่นเองนะ ใครที่ชอบแบบเป็นตัวละครสไตล์อนิเมะนะครับ เกมนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยดีกว่านะครับ กดเข้าไป ก็เท่าที่ผมทราบมานะครับ ก็คือตัวเกมเนี่ยมันจะมีเวอร์ชั่นบนเว็บด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผม ในส่วนของภาษาก็อย่างที่เห็นเนาะว่ามันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่มาแล้ว อันนี้ก็คือเป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมนั่นเองนะครับ ก็เมนูก็อย่างที่เห็นเนาะจะมีทั้งภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอังกฤษแจมแจมเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับ แต่หลักๆแล้วก็ยังคงเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ก็เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับจะปรับกราฟิกก็ปรับตรงนี้เลยกดเข้ามาตรงนี้ครับด้านล่าง แล้วก็กดตรงรูปคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยอย่างที่เห็นว่าณตอนนี้กราฟิกผมจะต่ำสุดเลยนะครับเกมญี่ปุ่นเนี่ยกราฟิกจะปรับสูงสุดเนี่ยจะมาทางด้านซ้ายมือนะครับผมอ่ะก็กดติ๊กมาติ๊กติ๊กเลย แล้วก็กดตรงนี้ครับผมปึ๊บปรับอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะเห็นไหมภาพแบบสวยโอ้สวยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยสาวๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นนะครับทีนี้ก็ตัวเกมจะมีระบบกาชาด้วยนะ เดี๋ยวค่อยพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ พามาเปิดกาชากัน แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปลองต่อสู้กันก่อนนะครับ ก็ในส่วนของการต่อสู้กดเข้ามาตรงนี้เลยครับนี่ Quest Battle นะครับ สังเกตว่าตรงนี้ VS ตรงนี้ยังไม่เปิดเพราะว่าผมก็เล่นมาแค่เลเวล4เองนะครับ อาจจะยังมีบางอย่างที่มันยังไม่ได้ปลดล็อก เพราะว่า ผมก็อาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมอ่ะกดเข้าไปปึ๊บมาเลยครับผม นี่ไปลองดูรูปแบบการต่อสู้ก่อนนะครับณตอนนี้ในส่วนของการต่อสู้เนี่ยมันก็จะเปิดตรงนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นการต่อสู้แบบ main หลักเนาะส่วนอันนี้ก็คือไปแบบไปดูพวกเนื้อเรื่องเรื่องราวต่างๆนะครับ คือตัวเกมเนี่ยมันจะมีพวกเนื้อเรื่องของตัวละครเนื้อเรื่องของ ชุดเดรสอะไรด้วยนะ นะครับเนี่ยอันนี้สามารถไปต่อสู้ได้นะครับ ไปต่อสู้ก็จะแบบได้ของรางวัลอะไรประมาณนี้ได้พงได้เพชรอะไรมาด้วยนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมพาไปต่อสู้แบบ main หลักตรงนี้เลยแล้วกัน มาครับผม โอเคนี่ครับ ในส่วนการต่อสู้ก็จะผ่านไปแบบเป็นchapter 1 2 3 อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ chapter 1 ผมผ่านมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น chapter ที่2นะครับ นี่ฮะมันจะมีแบบว่าเป็น episode 2-1 2-2 2-3 อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งในแต่ละ episode เนี่ยมันจะมีให้เราดูแบบเป็นเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เมื่อเราดูเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็จะได้เพชรมาด้วยทีนี้ก็จะไปต่อสู้เนี่ย เวลาไปต่อสู้ก็จะเสีย energy ครับตรงนี้ไปครับ เนื้อเรื่องผมดูผ่านมาแล้วนั่นเองก็คืออันนี้ก็คือไปต่อสู้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าการจัดทีมนะครับ จัด deck ต่างๆนะครับ ซึ่งในส่วนของการจัดทีมตัวละครเนี่ย เราจะมีตัวละครที่แบบว่าเนี่ยเอามาลงใส่เพิ่มเติมได้ครับก็คือเป็นตัวละครตัวเดียวกันนะครับเอามาลงใส่เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ไม่แน่ใจว่าใส่ได้หรือเปล่าลองดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยครับอันนี้คือไม่ใช่ตัวละครตัวเดียวกันแล้วก็ไม่ใช่ธาตุเดียวกันนะครับผมมันก็จะไม่ได้ความสามารถอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาประมาณนั้นนะครับเนี่ยมันก็ได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะ นะครับผมเนี่ยเราสามารถเรียงเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะประมาณนั้นเดี๋ยวขอเรียงใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมได้ตัวละครมาใหม่นะครับก็กดตรงนี้ปึ๊บกดออกกดออกไปเลยนะครับแล้วก็ให้ตัวเกมมันเรียงให้ทั้งหมดก็ได้หรือว่าเราจะเรียงเองก็ได้ก็แค่กดติ๊กแล้วก็ไปเลือกเอาแค่นั้นเองนะครับผมเดี๋ยวผมกดตรงนี้เลยปึ๊บแล้วก็โอเค นี่ครับตัวเกมมันก็จะทำการเรียงให้หมดเลยนะครับ ตัวละครไหนที่เป็นตัวละครเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเอามาลงไว้นะครับแต่ว่าชุดมันจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมชุดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะเท่าที่ผมทราบนะครับทีนี้ก็กด next ตรงนี้ไปเลยนะครับผมนี่กดจัดการไปเลยครับ นี่ไปต่อสู้ครับระบบการต่อสู้ก็จะมีแบบเป็น auto นะครับหรือว่า manual ก็ได้นะครับอยู่ที่เราว่าเราจะถนัดแบบไหนนั่นเองนะครับผมมาแล้วนี่โอเคเดี๋ยวผมกดปิด auto ก่อนนะครับในส่วนของการต่อสู้เนี่ย
私に任せな。
สามารถที่จะแบบเร่งความเร็วได้ถึงคูณ3เลยนะแล้วก็เนี่ยฮะมันก็จะให้เราดูแบบนี้ครับผม แล้วก็ให้เรามาเลือก skill ของตัวละครนะครับกดเลือกไปฟึบอย่างนี้ฮะแล้วก็เลือกติ๊กไปที่เนี่ยครับ monster ข้างหน้าฟึบติ๊กไปอย่างนี้ฮะแล้วมันก็จะเกิดการโจมตีครับ นี่เรียบร้อยเห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เลือกฟึบโอเคจัดไป นี่ ตูมนี่ประมาณนี้ แล้วก็สังเกตเห็นไหมครับว่าด้านบนนะฮะด้านบนซ้ายตรงนี้ของจอนะครับจะมีในส่วนของระบบธาตุอยู่นะครับก็ ธาตุดินน้ำลมไฟและทำนองนั้นแหละนะครับแพ้อะไรก็ว่ากันไปเนาะน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับผมโอเคกดติ๊กอีกที เลือกไปอันนี้คือ manual นะครับ manual ปกติ นี่ ภาพสวยนะตัวเกมภาพสวยเลยนะครับแล้วก็
気は抜かないで。
ตัวเกมทีนี้กดตรงนี้ครับเร่งความเร็ว เอาสักคูณ2แล้วกันนะครับแล้วก็กด auto ปึ๊บนี่มันก็จะต่อสู้อัตโนมัติแล้วนะครับนะตอนนี้ บุ้มนี่ประมาณนี้ครับ ด่านนี้มีทั้งหมด3 wave นะครับผม ปึ๊บ สังเกตเห็นไอ้ตัวนี้ไหมครับตัวหมุนๆตรงนี้ไหมฮะเราสามารถที่จะกดติ๊กได้นะครับเพื่อทำการแบบพักหน้าจอแล้วก็ให้ตัวเกมเนี่ยมันทำการเก็บ เลเวลตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันจะคูณ3ให้เลยนะครับผมจะเร่งความเร็วแบบเต็มที่แต่ถ้าเราแบบอยากจะยังเล่นอยู่หรือแบบยังไม่ได้พักยังไม่ได้ออกจากหน้าจออะไรไปก็กดติ๊กทีหนึ่งนะครับมันก็จะกลับเข้ามาสู่ เนี่ยหน้าเดิมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็คือถ้ากดหมุนอย่างนี้เนี่ยมันจะเก็บไปเรื่อยครับเก็บเลเวลไปเรื่อยเก็บอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับจนกว่า energy เราจะหมดนะครับประมาณนั้น
どうかしら。
นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยขีดตรงนี้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูแล้วก็กดปรับตั้งค่าโน่นนี่นั่นได้นะครับเรื่องทรงเรื่องเสียงเรื่องเอฟเฟกต์กราฟิกอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ปรับได้ นะ เนี่ยแหละรูปแ <laughs> บบการต่อสู้ของตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับผม
受け取って。すごいわ。
นี่ จัดไป
どうかしら。
เดี๋ยวสู้เสร็จเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของการเปิดกาชากันหน่อยนะครับ
決めちゃうよ。さすがね。それじゃあ、
โอเคเรียบร้อยสู้เสร็จแล้วนี่
さよなら。
ปึ้ง victory สาวๆน่ารักน่ารักเท่านั้นเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเกมนี้จะมีเวอร์ชัน18 บวกด้วยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็นแบบ 18 บวกด้วยหรือเปล่านะมันจะมีแบบเป็นเนื้อเรื่องอ่ะนะครับเราต้องเล่นไปเรื่อยนะครับผม ทีนี้ก็สามารถที่จะกดสู้ได้อีกนะครับหรือว่าจะไป stage ต่อไปเลยอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปที่หน้า home นะครับเดี๋ยวไปเปิดกาชากันนะครับผม แน่นอนว่าเกมญี่ปุ่นเนี่ยระบบกาชาก็นะเป็นอะไรที่ขายได้นะครับผมทีนี้เราเข้ามาดูตรงนี้ครับกาชา and shop นี่เลยกดเข้าไปนี่แล้วก็ตรงนี้ครับกาชา ปึ๊บ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวผมไปรับพวกเพชรพวกอะไรก่อนลืมไปนะครับเพราะว่าตัวเกมมันจะมีของแจกด้วยนะครับตอนเราเข้ามานะครับผม แจกพวกเพชรแจกอะไรอย่างเงี้ยให้เรามาเปิดกดมาจัดไปครับผม อันนี้เป็นข่าวคราวนะครับก็อ่านข่าวเพื่อจะมีของอะไรมาให้นะครับ ไม่มีอะไรเลยโอเคตามนั้นนะครับผม
あれ？
อันนี้เป็นจดหมายครับส่งมาแล้วก็กดตรงนี้
今日宿題出てたっけ？
นี่ไงมีของมาแจกอยู่
いやいや、うちとはクラス違うからわかるわけないでしょ。
กดรับไปให้หมดนะครับ พวกความสำเร็จอะไรต่างๆประมาณนี้ กดรับไป ปึ๊บ โอเครับให้หมด เสร็จแล้วแล้วก็มาตรงนี้ นี่
帰ったら部屋の片付けしないと怒られる
ของขวัญนี่แหละนะครับตัวแจกเลยนะครับเนี่ยดูดิ มีแจกเห็นไหมแจกแจกเพชรนะครับแจกเงินแจกอะไรโอ้โหดูดิ
な。うち、イロハの部屋が片付いてるのなんて想像できないんだけど。
เพชรโคตรจะเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแบบทั้งหมดเลยแล้วกันนะฮะ มาได้เพชรมา 13,000นะครับแล้วก็นี่ครับตัวละครแจกอีกนะครับทั้ง SR UR มาเลยนะฮะ ตอนนี้มีตัวละคร UR
かおりん、今日はマルキュー寄って帰ろうよ。
มา2 ตัวแล้วมั้งตัวละครผมนะเดี๋ยวกดดูก่อน2ตัวแล้วแหละนะครับ กดเข้าอันไหนวะอันนี้ป่ะ มี2ตัวนะที่จำได้นี่ไงโอเคเข้ามาเลยครับผม นี่ดูดิดูหน้าตาตัวละครดิน่ารักอ่ะ นี่ไงเห็นไหม โอ้โหสุดจัดบอกเลยครับ UR มี2ตัวแล้วนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น SR แล้วก็ระดับ N นะ ดูดิฮะตัวละครน่ารักมากเลยนะครับยังมีชุดอื่นๆให้ใส่เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันดีกว่า ปึ๊บ มา แล้วมาแล้วโอเคได้เพชรมาเพียบเลย นี่กาชาก็จะมีเปิดให้ฟรีก่อนนะครับตอนแรกตอนที่เราเข้ามาเลยนะครับเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดไงผมก็จะเปิดฟรีก่อนนะครับเนี่ยมีโอกาสได้ตัวละครพวกนี้ ดูดิชุดสวยไหมชุดน่ารักเลยนะครับผมจัดไปเปิดเลยครับทีเดียวปุ๊บ มาดูกันครับว่าจะได้ UR หรือเปล่า ปึ๊บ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 มาแล้ว โอ้โห ถ้าได้มาอย่างเงี้ยเนี่ยคือ SR มีตัวเดียวนะครับผมเนี่ย SR มันจะเป็นขึ้นแบบอย่างเงี้ยครับผม ไม่มี UR นะฮะ กด skip ข้ามไปได้เลย นี่ครับ เห็นไหม SR มา 1 ตัวนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ อันนี้คือในส่วนของการเปิดฟรีๆนะครับ ก็หมดแล้วเรียบร้อย ถ้าคุณจะเปิดอีกก็ต้องไปหาดูอันอื่นนะครับ ว่าเปิดได้หรือเปล่า เนี่ย คือมันมีแบบกาชา มันมีให้เปิดโคตรเยอะเลยนะเกมเนี้ย ดูดิ เห็นป่ะ เนี่ย ผมเรียงๆลงมาเนี่ยยังไม่หมดนะ อันนี้ก็คือแบบเหมือนจะต้องเติมเงินนะครับ ถึงจะสามารถที่จะแบบเปิดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเพชรแบบยังไงไม่รู้นะครับผม ต้องเติมเงินก่อนหรือเปล่านะครับ คิดว่าอย่างนั้น โอ้ อันนี้ได้ว่ะ ชุดนี้โคตรโคตรแบบเซ็กซี่อ่ะ ได้มาก โอ้โห โอเค เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเปิดอะไรได้บ้าง นี่ไง นี่ไง อันนี้เปิดได้แล้วนะครับ ก็ใช้เพชร 3,000 สามารถเปิดได้ 10 ครั้งนะครับ เนี่ยก็ลุ้นเอาตัวนี้ SR กับ UR นะครับ ผมประมาณนั้น เดี๋ยวก่อนผมจะเอาไหน อ่ะลองอันนี้ก่อนละกันนะครับ มา 3,000 เลยเนาะ เฮ้ยทำไมมันมีเหมือน 10 300 ก็มีแฮะ อ๋อ คือหมายถึงว่า 300 นี่คือไม่ได้การันตี SR เนี่ย แต่ว่าอันนี้คือ 3,000 เนี่ยการันตี SR 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง 300 ดูก่อนนะ ลองดู 10 ครั้งใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นเลข 10 อ่ะ น่าจะใช่นะ เอ้า ครั้งเดียวเหรอ โอ้ โอ้ จบแล้ว ทำไมผมเห็นเป็นเลข 10 วะเนี่ย อันนี้เลข 10 หรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันไม่ใช่เลข 0 นะครับ วันนี้ โอ้ บ้าแล้ว ตอนนี้นะครับ นี่ อันนี้คือ 10 ของจริง ก็ว่าทำไมมันถูกจังวะ เรียบร้อยครับ เสียไป300 เพชรนะครับ ไม่เป็นไร อ่ะ ไป กดเปิดใหม่นะฮะ 10 ครั้งเลยรวด อันนี้มันจะการันตี SR อยู่แล้วนะครับ ตัวหนึ่ง เฮ้ย นี่ไง UR มาว่ะ อือชื่ย โอ้ สุดจัด
いいわね。
นี่ โอ้ น่ารักเลย น่ารักเลย นี่ อันนี้คือแบบไม่ได้ skip ข้ามนะครับ มันก็จะพามาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เป็นระดับ rare นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆ นี่มาแล้ว ปึ๊บ นี่ UR อยู่ตรงนี้ครับ ตัวที่ได้มานะครับ ก็คือตัวที่มันโฆษณาอยู่นี่แหละเนี่ย เห็นไหมแจ่มครับ มาแล้ว1ตัว จัดไปทีนี้ หาใหม่ อันนี้มั่ง อ่ะ เอาให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เปิดไป จัดไปครับ เหลือ 8,000 ครับเพชร เปิดได้อีก2รอบ มาแล้ว โอ้โห จบอันนี้ SR ตัวเดียว อ่ะ แค่นั้นนะครับ โอเค ต่อไปครับ ลุ้นอื่นๆมั่ง อันนี้เปิดได้แค่ครั้งเดียว เปิดครั้งเดียวนี้เปิดแบบเป็นครั้งเดียวนะครับ ไม่ได้เปิดรวม นี่ไง อันนี้เปิดรวม เฮ้ย ชุดลายเสือ ลายเสือต้องลองแล้ว อยากได้เลยอ่ะ มา จัดไปครับ ฟึบ มาครับผม ไม่ออกว่ะ โอเค ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดลงไปข้างล่าง เอ้าอันนี้ก็เปิดได้อุ้ยมี20อัน อันนี้10ใช่ไหม10เปิดได้2ครั้งลองครับของฟรีก่อนสิ เอามาครับผม ปึ๊บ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 โอ้โหจบเหมือนกัน โอเคSR มาครับอีกหนึ่งรอบครับผมอีกหนึ่งรอบ จัดไปนี่เนี่ย ต้องได้ดิวะ UR นั่นไงมาแล้ว นางเสือสาวหรือเปล่าครับ ปึ๊บ เอ้าไม่ใช่ว่ะเป็นตัวนี้โอ้โห ซะอย่างนั้น <laughs> โอเคดีกว่าไม่ได้ UR นะครับก็เรียบร้อยแหละเปิดมาแล้วนะครับอ่ะก็เหลืออีก 3,000 เอ้ยเหลืออีก 5,000 นะครับแต่ว่าเปิดได้อีกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเอามาจัดไปเลยครับเพราะว่าเพชรมันจะไม่พอแล้วไง มาครับผม จบครับเรียบร้อยครับ SR มา1ตัวครับผมอ่ะ สรุปแล้วก็เปิดกาชาก็จะว่าเกลือไหมก็เกลือนะครับผมได้ UR มาแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับนั่นแหละคือระบบการเปิดกาชานะครับก็เนี่ย
あれ、今日宿題出てたっけ？
ของรางวัลนะครับ achievement ต่างๆนะครับเมื่อเราทำสำเร็จอะไรอย่างนี้นะครับก็กดเข้ามารับได้เลย
いやいや、うちとはクラス違うからわかるわけないでしょ。
นะครับผม ในนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครกันนะครับก็เข้ามาดูที่ตรง red หน่อยนะครับกดเข้ามาดูนะครับผมเราสามารถที่จะทำการแบบว่าจัดทีมตัวละครได้นะครับแล้วก็กดเข้ามาดูตัวละครอะไรเงี้ยนะครับอัปเกรดอะไรเงี้ยตัวละครได้นะครับเนี่ยตัวละครที่ได้มานะก็ดูนี่ SR UR อยู่ไหนวะ UR อยู่ด้านล่างเหรอ เดี๋ยวจัดเรียงยังไงไม่รู้อ๋อนี่ไงเรียงตามความสามารถนี้ต้องเรียงตามแบบนี้ นี่ครับ UR ของผมตอนนี้มี UR 4 ตัวแล้ว นี่ฮะ ตามนี้เลยนะครับ ก็ตัวละครเนี่ยอย่างที่บอกไปแหละนะครับว่า บางตัวหน้าตาเหมือนกันนะครับตัวเดียวกันแต่ว่าชุดจะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งในส่วนของชุดเนี่ยความสามารถมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วด้วยนะครับอู้นางเสือสาวนี่ เอ้ยน่ารักน่ารักนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราจะอัพเกรดใช่ป่ะเรากดเข้าที่ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กดตรงนี้ นี่สามารถที่จะทำการอัพนะครับความสามารถเพิ่มเติมได้อย่างเช่นกดบวกเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะเพิ่มเลเวลขึ้นมาให้นะครับเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับผม นะก็กดโอเคไปนี่เรียบร้อยนะครับก็เพิ่มแล้วแค่นั้นเองนี่เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นนะแล้วก็มีให้เราแบบเนี่ยทำอะไรอีกนะครับผมอันนี้ก็ต้องลองดูแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่ามันคือยังไงบ้างนะครับน่าจะเป็นการบวกเสริมออฟอะไรนู่นนี่นั่นไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น skill อัพ skill อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าต้องใช้ผลึกอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะหาได้จากการแบบว่าไปต่อสู้ตามด่านอะไรอย่างนี้แหละนะครับค่อยได้มานะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ยังมีตรงนี้ด้วยครับเป็นระบบจะเรียกว่าเป็นระบบ rune ก็ได้นะครับเนี่ยก็เอามาใส่เห็นไหมฮะมันจะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนั่นเองนะครับเนี่ยกดใส่ไปได้ เนี่ยปึ๊บอย่างนี้ เห็นไหมครับเรียบร้อย ถอดออกได้ด้วยนะ ประมาณนั้นนะครับผมตามนี้เนาะ นะครับให้ดูแบบคร่าวๆนั่นเองนะครับต่อมาก็เป็นการจัดทีมนั่นเองนะครับผมนี่มาเลยตอนนี้ทีมเรายังไม่ค่อยแข็งแกร่งใช่ป่ะตอนนี้เราต้องเอาแบบจัดทีมให้มันแข็งแกร่งขึ้นมาหน่อยนะครับก็นั่นแหละกดติ๊กตรงนี้แล้วก็กดออกไปได้เลยนะครับแล้วก็ให้ตัวเกมมันจัดการติ๊กให้เรา แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับเพราะว่า บางคนก็ชอบตัวละครไม่เหมือนกันนะครับเราสามารถเอาไปปั้นเอาไปทำอะไรได้อีกนะฮะเอามาแบบลงเก็บเลเวลเก็บอะไรเงี้ยนะครับไปปั้นตัวละครเพื่อที่แบบให้มันโอเคอะไรเงี้ยนะครับนี่ฮะมันเรียงเรียบร้อยแล้วเห็นไหมตอนนี้คือมันเอาตัวละครลงมาให้ครบหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วเราก็จะได้แบบความสามารถอะไรเพิ่มเติมนะครับใส่ลงใส่รูนใส่อะไรเพิ่มเติมไปได้นะเนี่ยมันยังมีให้ใส่อีกนะครับผมตามนี้นั่นเองนะครับตอนนี้ตัวละครเราก็น่าจะแบบไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ทำไมมันเอา UR ตัวนี้ลงมาอ๋อมันใช่มันตัวเดียวกันหน้าตาเดียวกันนะครับผมโอเคลองกดเซฟดูเรียบร้อยนะครับเอาตามนี้คือทีมเรานะครับผมแล้วก็เมนูอื่นๆก็จะเป็นเมนูการขายนะครับขายแบบชุดเดรสขายแบบตัวละครขายแบบอะไรเงี้ยนะครับก็ลองเข้ามาดูเนาะนะครับสายพวกขายลงขายรูนขายอะไรอย่างนี้นะครับผม มันจะมีให้เราแลกเปลี่ยนเป็นของรางวัลอื่นๆได้นะครับ ต่อมาอันนี้ กดเข้ามาดูหน่อยซิอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เราไปดูแบบเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบเป็นเนื้อเรื่อง
最近あんま勉強してない。
main story นะครับเนื้อเรื่องของอะไรต่างๆนะครับเมื่อเราเข้าไปดูแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลมาเป็นเพชรตอบแทนมาเนี่ยมันจะมีเพชรมีอะไรให้ด้วยนะครับผม ก็ลองเข้าไปดูนะครับเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องเรื่องราวของตัวละครพวกนี้นะครับที่เรามีอยู่ประมาณนั้นนะครับผม โอเคทีนี้ก็อะไรอีกอ่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวละครนะครับตัวละครกดเข้ามาดู
なんか甘いの食べたくなってきた。
นี่ นี่ครับตัวละครที่แบบว่า เป็นเรื่องเป็นราวแล้วของมันนะครับเข้ามาดูได้ตามนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีบอกนะครับว่าอายุเท่าไหร่อะไรยังไงครับส่วนสูงอะไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับเดาๆเอานะครับผม ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ ก็ตัวเกมก็จะแบบคร่าวๆประมาณเนี้ยนะครับผมไม่ได้มีอะไรแบบสลับซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ
魔女っ子アニメ縛りで歌おうっと。
อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเนาะไอเทมนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าครับ
ちょっとイロハ、
ขาย ของอะไรเงี้ยช้อปปิ้งนะในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการแบบว่า
マイク何本も独占しないの。
มาดูพวกเนี่ย การ sync ID อะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือว่าการแบบว่าใส่พวกโค้ดอะไรเงี้ยนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็ลองเข้ามาดูส่วนนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวจะไปต่อสู้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับมากด Quest Battle นะครับไปดูตัวละครที่ได้มาใหม่ เอาด่านไหนดีอันนี้แล้วกันมา อันนี้มั่งนะครับ นี่มาสู้ตรงนี้เลยก่อนหน้านี้ที่ผมไปสู้ผมยังไม่ได้เปิดกาชาผมแพ้เว้ยเนี่ย stage ที่2เนี่ยเอามาลองรอบนี้ไม่น่าจะแพ้นะแต่ว่ายังไม่ได้อัปเกรดเลเวลของตัวละครเลยนะเนี่ยช่างมันนะครับไม่เป็นไร มาจัดไปลุยเลย
コールだ。
รอโหลดสักครู่ มาแล้วนี่เห็นไหมภาพสวยเลยฮะ เอาคูณ3เลยแล้วกันครับ จะได้รวดเร็ว นี่ นี่โอ้โหรอบนี้สบายตัว UR มาครับผม นี่แน่เรียบร้อย แจมจัดเขาสามารถกินขาดแล้ว โอ้โห ปึ๊บ
やるね。
โอเค สบายสบายครับ แล้วก็สุดท้ายนี่
ほいっと。
เวฟที่3โอ้โหครั้งเดียวจอดเลยว่ะ ศัตรูไม่มีโอกาสได้ต่อสู้เรา
こんなもん？
ตู้มเรียบร้อยจบ
あ、終わったんだ。
<laughs> โอเคมากๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับ ในส่วนของตัวเกมนะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนาะที่ผมรู้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนด้วยนะครับ อันไหนที่ผิดพลาดยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมไว้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ ใครมีอะไรแนะนำหรือว่าสอบถามอะไรก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ใต้คลิปด้านล่างนะครับผมเอาล่ะไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า กดไปก่อนนะครับ ไปแล้ว
何歌おっかな。